ถ้ามันไม่ล้มมาก่อนมันจะไม่รู้ว่าอะไรที่ work
จุดเปลี่ยนของชีวิต
คำว่าใจตกไปอยู่ตะตุ่มมันคือตอนนั้นเลย <laughs> ที่บ้านกำลังประคองให้มันอยู่รอดไปได้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าล้มบนฟูก ยิ่งเราอยู่สูงเท่าไหร่อ่ะฟูกก็ไม่ได้ช่วยอะไร
นิ้งธนาพร เธียรนุกุล กับบทเรียนชีวิตที่เคยผ่านวิกฤตธุรกิจของครอบครัว สู่การสร้างแบรนด์กระเป๋าที่ทำยอดขายระดับ100 ล้าน Life Lesson บทเรียนเปลี่ยนชีวิตกับโตโต้ ขายกระเป๋าทำรายได้ปีละ100 ล้านบาท ฟังไม่ผิดนะครับ ขายกระเป๋ารายได้ปีละ100 ล้านบาท เขาทำได้อย่างไร คุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมไหมครับ วันนี้ Life Lesson เราจะมาคุยกับคุณนิ้งธนาพร เธียรนุกุลเจ้าของแบรนด์กระเป๋า HADARA จากชีวิตของลูกคุณหนูที่อยากจะช่วยธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ของที่บ้าน แต่ก็กลับล้มเหลวหลายต่อหลายครั้ง วันนี้เธอจะมาแชร์บทเรียนที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นนักธุรกิจระดับ100 ล้าน ไปติดตามกันครับ
ชีวิตของคุณนิ้งเป็นยังไงลูกคุณหนูเลยไหม
ไม่ถึงกับคุณหนูค่ะ เรียกว่าไม่ได้ลำบากก็แล้วกัน
เล่าให้เราฟังหน่อยเป็นยังไง
คือที่บ้านนะคะก็เหมือนคุณพ่อทำมีธุรกิจของที่บ้านเนาะค่ะเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์
อืม
ยอดขาย 80-90% ของเราสมัยก่อนก็คือส่งออก ส่งไปทั่วโลกเลยค่ะ ยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น
ว้าว
มีทุกที่ค่ะ ใช่ เหมือนเราก็โตมาแบบลูกสาวกับพี่สาวเนาะ คุณพ่อก็สบายๆค่ะ ลูกอยากเล่นอยากเรียนอะไรก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยได้ไปเหมือนสนใจธุรกิจที่บ้านเท่าไหร่ก็คิดว่าฉันสบายจังเลย
อืม อืมอยู่ที่ไหนตอนเด็กๆอยู่ที่
ก็ตอนเด็กๆคุณพ่อส่งเรียนอินเตอร์นะคะที่ต่างจังหวัดก็คืออยู่ไปโรงเรียนประจำเพราะว่าคุณพ่อยุ่งมากไปต่างประเทศตลอด
ครับ อืม คุณนิ้งพูดมาแบบนี้ผมเรียกว่าลูกคุณหนูนะ <laughs> ชีวิต
<laughs>
สำหรับคนทั่วไปนะมัธยมไปเรียนเมืองนอกไปเรียนที่ไหนฮะ
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย
เหมือนคุณพ่อไม่เคยอยากจะให้ลูกมา รู้ว่าที่บ้านเป็นยังไง
เพราะเราเป็นลูกสาว
ก็ด้วยค่ะ แต่จะมีคุณแม่ที่จะมีสอนเรื่องการใช้เงิน ให้เงินมาก้อนหนึ่งครึ่งปีบริหารเอง
อ่า
อันนี้ก็เลยอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนโตขึ้นมาแล้วเราบริหารธุรกิจได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกคือเราไม่ได้แบบไปรับรู้เรื่องธุรกิจอะไรของที่บ้านมากนะคะ ตอนเด็กๆก็คือมีไป visit โรงงานบ้าง ก็รู้ว่าเป็นโรงงานพนักงานเป็นร้อยคน
โอ
แล้วก็
้
มีรถบรรทุกเครื่องจักรเยอะแยะเคยไปตอนเด็กไม่กี่ครั้งเพราะไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะอย่างที่บอกจนมีเหมือนช่วงโตแล้วอะค่ะมีตอนนึงแบบเหมือนคิดตอนนั้นเหมือนจะไปเอาของหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่โรงงานที่สมัยก่อนมันจะมีห้องของเราที่เราเคยไปเล่นแล้วก็มีของคิดว่าเอ้ยอยากระลึกความหลังอยากไปเอาสิ่งนี้มาจังเลยก็เลยจะเข้าไปไง โดยที่ไม่ได้บอกคุณพ่อ
ภาพที่เห็นคือ
มันเงียบแบบเงียบมากเลย
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
พี่พนักงานคนหนึ่งอะค่ะที่เขาเป็นธุรการที่เขาก็อยู่มาตั้งแต่นิ้งเด็กๆนะคะเขาก็บอกว่ามันดาวมาเป็น10ปีแล้วนะอะไรเงี้ยตั้งแต่หนูเรียนต่างประเทศแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็เลยเล่าว่าแบบน้องนิ้งไม่ค่อยได้กลับมาป๊าป๊าไม่ได้บอกใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้แบบพนักงานก็เหลือแค่นี้เรามองไปก็คือเจอแบบคนหน้าเดิมๆที่เราเคยเห็นเมื่อนานมาแล้ว <laughs> แต่นอกนั้นก็คือไม่มีแล้ว คำว่าใจตกไปอยู่ตาตุ่มมันคือตอนนั้นเลย
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ก็เพิ่งจบเลยค่ะ22
แสดงเขาไม่เคยบอกเราเลย
เหมือนการที่เขาไม่บอกเรามาตลอดอะคิดว่าเขาคงไม่อยากให้เรารู้ เขาเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครในครอบครัวเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบกรับความรับผิดชอบเอาไว้เอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ช็อกเลยสิ
ใช่ค่ะ
ช็อกว่า เราใช้เงิน
สบายจังเลย <laughs> ในขณะที่เหมือนที่บ้านกำลังประคองให้มันอยู่รอดไปได้อะไรเงี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าล้มบนฟูกแต่หลายๆคนอาจจะลืมนึกไปว่ายิ่งเราอยู่สูงเท่าไหร่อ่ะฟูกก็ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> ตกจากตึก10ชั้นฟูกอยู่ข้างล่างเราก็อาจจะตายอยู่ดี
เหตุการณ์วิกฤตธุรกิจของคุณพ่อครั้งนั้นก็นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนแรกที่ทำให้ชีวิตของคุณนิ้งและพี่สาวต้องออกมาต่อสู้กับโลกธุรกิจด้วยตัวเองและยิ่งไปกว่านั้นเธอยังพบว่าธุรกิจที่บ้านมีหนี้ก้อนโตอีกด้วยแล้วเธอจะช่วยที่บ้านได้อย่างไร
เราก็ยังโชคดีที่ยังมีทุนก็คือตอนนั้นก็มารู้ว่าโรงงานนะคะมีหนี้ OD
เอาไปเข้าแบงก์
ของคุณพ่อนะคะใช่
OD คือการเอาไปเข้าแบงก์และเอาเงินออกมาใช้ในธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
หลากหลายอยู่ <laughs> ซึ่งตอนนั้นน่ะรู้แล้วตลาดส่งออกมันไม่ได้แล้วประมาณ20ปีที่แล้วนะคะมันก็คือช่วงที่ ลูกค้าต่างประเทศเนี่ยย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยซึ่งไม่ได้เป็นกับโรงงานคุณพ่อโรงงานเดียวเนาะ มันเป็นทั้งอุตสาหกรรมในประเทศไทยที่ย้ายไปจีนนะคะสิ่งที่เราคิดก็คือเราต้อง add value ก็เลยตัดสินใจกับพี่สาวว่าเราต้องออกจากงานมาลุยธุรกิจของตัวเองที่มันจะ หารายได้มาได้เร็วกว่านั้นเพื่อที่จะมาช่วยที่บ้านใช่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
ที่บ้าน
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ไม่ให้เขารู้ด้วยว่าเรารู้
ทำธุรกิจเพื่อกอบกู้ที่บ้าน
ค่ะ
รู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกหนัก ปัญหามันหนักมากมาก
อืม
เราจะทำยังไงรายได้เรามันต้องเท่าไหร่อะแต่ที่แน่ๆรู้คือถ้าทำงานข้างนอกมันไม่ทันแน่ๆแต่ตอนแรกที่คิดก็ยังคิดอะไรไม่ค่อยออกด้วยความที่เราโตมากับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนาะถึงแม้จะไม่ค่อยได้ไปคลุกคลีอะไรมาก
ทำยังไงแล้วทำยังไง
แล้วเราก็คิดออกแค่ว่าเราอยาก ป้อนงานให้โรงงานเหมือนเอากำไรส่วนนี้อาจจะค่อยๆ feed กลับเข้าไปเราก็เปิดบริษัทแยกเพราะว่าไม่อยากให้คุณพ่อ
รู้
รู้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราทำแบรนด์เฟอร์นิเจอร์
อ่า
คิดว่าโอ้ยฉันเรียนการตลาดมาพี่สาวก็เรียนการตลาดมาจากอังกฤษแต่มันต้อง มันจะยากอะไร
ไม่ต้องเจ๋งแน่นอนสร้างแบรนด์
มันจะยากอะไรสร้างแบรนด์เฟอร์นิเจอร์แต่หารู้ไหมว่าเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรที่สร้างแบรนด์ยากมากถ้าไม่ใช่แบบว่า luxury ไปเลย
อืม
ตอนนั้น e-commerce มันยังไม่มาเนาะแบบแพลตฟอร์มช้อปปิ้งยังไม่ค่อยมีมันเน้นออกงานเป็นหลักค่ะเฟอร์นิเจอร์ไปงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์
อืมยังไม่ค่อยมีออนไลน์ใช่อืม พวกเฟอร์นิเจอร์แฟร์อะไรต่างๆอ่านึกออก
เราก็แบกไปขายนะคะมีวันหนึ่งคือไปออกงานนะคะกลับมาก็กลายเป็นตอนนั้นน่ะเขานึกว่าเขาเริ่ม
เออ
sense ได้แล้วแหละว่าเราพยายามจะช่วยเขาอะไรเงี้ยเขาก็ดักรอเราอยู่ที่โกดัง
อืม
เราว่าแบบ เป็นไงเหนื่อยไหม
ถามเรา
ถามเราว่าเราเหนื่อยไหม เหมือนกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าแบบเขาเหนื่อยกว่าเราอีกนึงว่าเขาว่า
แล้วเรา
sense ได้ว่า เราพยายามอยู่ แต่ว่ามันก็ ไม่รอดเลยอ่ะมันแบบมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือความรู้สึกที่ลูกสาวสองคนอยากจะช่วยป๊า
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่สำเร็จ
เหมือนเราคิดว่าเราทำเพื่อช่วยเหมือนความที่เราอยากจะช่วยเหลือครอบครัวอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
อืม
ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบจริงๆนะคะก็เลยลองปล่อยมือจากธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ด้วยความที่เป้าหมายเราคือเงินก็เลยมองดูว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันแล้วมันรวย <laughs> เฮ้ยคนฮิตเปิด แบรนด์เครื่องสำอางกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นว่าตลาดเมืองไทยแบรนด์เครื่องสำอางเยอะมากเลยเฮ้ยกัมพูชาตลาดคล้ายๆกันก็ลองทำผลปรากฏก็คือโอ้เจออุปสรรคหลายอย่างตั้งแต่ภาษาเลยอันดับแรกนะคะแล้วเราก็
อืม
คิดเองว่ามันจะโตไปได้แต่ว่า เราไม่เข้าใจลูกค้าฝั่งนั้นเลยอะ แล้วก็มัน มี distributor รายใหญ่อยู่แล้วก็ตันแหละ
มาทำอะไรต่อ
พอดีตอนนั้นธุรกิจแฟรนไชส์กำลังบูมมากในช่วง10ปีที่แล้วนะคะ
อือฮะ อืม
โดยเฉพาะแฟรนไชส์ร้านขนม เราเห็นว่าโตเร็วมากเลยแป๊บเดียว1,000 สาขาแบบเราไม่เห็นมีอะไรก็ทำสาขาหนึ่งให้มัน work แล้วก็ขายแฟรนไชส์เอาแล้วตอนนั้นมันจะมีแบรนด์ร้านเครปร้านหนึ่งนะคะดังมากเป็นแฟรนไชส์
อืม
เนี่ยขนมโตเกียวเนี่ยหากินยากมากเลยอะเราก็เห็นว่าขนมโตเกียวส่วนใหญ่อยู่ข้างทางเป็นรถเข็นใช่ไหมคะทำไมมันไม่มีโตเกียวที่มันสะอาดสะอาดไส้เยอะๆแล้วขายแบบพรีเมียมหน่อยแพงหน่อยเราก็คิดว่าเนี่ยเราขายให้มันแพงขึ้นมาหน่อย
เออ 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 เออ
แต่ถ้าเราจะไปขายที่ที่มัน high end premium price เนี่ยค่าเช่าก็แพงมาก
อืม
กลายเป็นว่าลองคำนวณออกมาดูแล้วขาดทุนกับค่าเช่าไปเลย เพราะ traffic สุดท้ายแล้วมันได้ไม่ได้เยอะเท่าที่เราวางไว้
อืม
ค่ะ สุดท้ายก็เลยโปรเจกต์นี้ก็ขาดทุนแล้วก็ไปต่อไม่ได้
มีอะไรต่ออีกไหมฮะ
ไปช่วยพี่ชายทำร้านอาหาร
ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่ชายพอดีเปิดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ต้องการคนช่วยอะไรทางไหนก็ได้ให้เงินเข้ามาก่อน ถ้านิ้งนกยังไม่รู้ว่าทำอะไรก็มาช่วยร้านอาหารก่อน แต่ดวงไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ <laughs> เหมือนพอมันเริ่มจะไปได้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเจอการเมืองปิดถนน
อืม
พนักงานเอาวัตถุดิบของร้านกลับบ้าน
โอ้
ไปขายบ้าง
โห
มีการโคกันระหว่างพนักงานกับซัพพลายเออร์ที่ส่งวัตถุดิบทำให้เราได้ของน้อยลงแต่จ่ายแพงขึ้น เงินในแคชเชียร์หาย คือปัญหาเยอะมากเลยค่ะ จนสุดท้ายก็คือแบบ มันไม่ไหวแล้ว
ปิด
ปิด
ผมถามตรงๆนะทำมา 4-5 อันแล้วเนี่ย fail หมดเลยเนี่ย แล้วเราไปเรียนเมืองนอกมาเนี่ยความรู้สูงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่มั่นใจในความสามารถของเราไหม
มันมีค่ะ ด้วยความที่มัน fail มาเยอะเนาะในขณะที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยเขาก็ไปทำงานแบบว่าที่บ้านธุรกิจแข็งแรงอยู่แล้วบ้าง
อืม
หรือไม่ก็ไปทำงานบริษัท
เป็น ออฟฟิศใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ ซึ่งเราอยากไปแนวนั้นก็ได้ เราแค่รู้สึกว่ามันไม่ทันกับสถานการณ์ของเรา ก็เหลือทุนสำรองอยู่ไม่มากแหละ ก็เลยกลับมาคุยกับพี่สาวว่าเรามัวแต่ไปตามคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ มันไม่ใช่ตัวเราเลยอะเหมือนสุดท้ายเราก็ทำสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วพอเราทำสิ่งที่เราไม่ชอบจริงๆอะเราไม่รู้ลึกเลยอะพุ่งแต่ว่าคนนี้ทำเราได้เงินเยอะ คนนั้นทำแล้ว โหโตเร็ว
อืม
แต่พอเราไปทำแล้ว เราก็รู้แค่ผิวเผิน ไม่ได้รู้ตลาดจริง ๆ แล้วพอเราเจอปัญหาเราก็ถอดใจกับมันเร็ว เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ชอบมันจริง
อืม
ก็เลยมาคุยว่าจริง ๆ แล้วเราชอบอะไร คุยไปคุยมาก็เราแบบอยู่กันมาตลอดอย่างเงี้ย รู้สึกเลยว่าเราสองคนเนี่ยชอบกระเป๋า เรามีพื้นฐานอยู่กับเฟอร์นิเจอร์มาเนาะ มันเป็นเกี่ยวกับการจัดเก็บอะนะคะ เราชอบการจัดเก็บแต่เราไม่ชอบเฟอร์นิเจอร์ แต่เราชอบกระเป๋า แล้วเราเคยลองกระเป๋ามาก่อนแล้วที่ไม่ใช่กระเป๋าเพื่อสุขภาพ มันคือจุดที่นิ้งเจอ hadara ค่ะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยนิ้งมีปัญหาสุขภาพ ก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็เหมือนมีอาการออฟฟิศซินโดรมที่ปวด บ่าคอหลังบางทีก็ปวดหัว ก็เลยไปหาคุณหมอ แล้วก็ได้มารู้ว่า ปัญหานี้มันเกิดจากการสะพายกระเป๋าหนัก ทุกวัน คุณหมอเขาก็แนะนำมาว่าสายสะพายเนี่ยไม่ควรใช้นะสายโซ่เนี่ยมันทำลายสุขภาพมันกดเส้นกดกล้ามเนื้อตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไปกายภาพได้ไปเจอกับคนที่เจอปัญหาเหมือนเราสะพายกระเป๋าหนัก ผู้หญิง
อืม อืมอืม
ซึ่งมีเยอะมาก มันก็เลยเป็นเหมือนจุดว่างในตลาดที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่มีใครทำกระเป๋าที่มันตอบโจทย์การใช้งาน
อืม
สวยใช้งานดีมีช่องจัดเก็บที่ผู้หญิงที่ของเยอะมาก
อืมอืมอืม
นะคะของจุกจิกของผู้หญิงในกระเป๋าคือเยอะมาก กระเป๋าแบรนด์เนมที่เราเคยใช้คือสวยอย่างเดียว แต่หาของไม่เจอค่ะ ก็เลยมาคุยกับพี่สาวว่าเราลองมาทำกระเป๋าที่มันดีต่อสุขภาพกันไหม มันต้องมีคนที่ รักกระเป๋าในฟังก์ชันของมัน เพราะว่ากระเป๋าเนี้ยมันจะรักเขากลับด้วย ก็เลยออกมาเป็นแบรนด์ hadara
คำว่า hadara เนี่ยมันมาจากภาษาฮิบรูถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แปลว่าสิ่งสวยงามนะครับมีอุปสรรคอะไรบ้าง
ค่ะ
hadara
จะผลิตของดีโรงงานต้องมีมาตรฐาน ตอนนั้นก็คือวิ่งหาโรงงานที่จะผลิตกระเป๋าให้เราแบบหลายที่มากๆ แล้วก็โดนปฏิเสธเยอะมาก อย่างแรกเลยก็คือเราอยากได้ของดี แต่ของเราซับซ้อนมาก
คือหมายความว่าเราก็มีเงินไปจ้างเขานี่
เราไม่มีเงินด้วยค่ะ อันนั้นคือยาก <laughs> อันนั้นมัน
<laughs> หมายความว่าเขาต้องการ volume อย่างนี้ไหมฮะ
เขาต้องการ volume
เขาต้องการผลิตแบบมี volume
มันผลิตกระเป๋ามันไม่ใช่อะไรที่10ใบ
อืม
20ใบ50 ใบทำจำนวนน้อยๆเขาไม่ทำจนหลังๆเริ่มเปลี่ยน
อืม
strategy ในการหาผู้ผลิต เราต้องไปเหมือนสตาร์ทอัพ
ไป <laughs> ไป
ไป pitch
pitch ไป pitch
แต่ไม่ใช่ pitch เพื่อนักลงทุนนะคะ
อ่า
pitch เพื่อให้เขายอมผลิตให้เรา
อ่า
ก็เลยกำไอเดียที่มีนะคะ กระดาษไปหาโรงงานจนโชคดีมากก็คือมีโรงงานจะรายหนึ่งที่เรียกว่าเป็นผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะเขาบอกเดี๋ยวเขาผลิตให้จำนวนเนี่ยเขาผลิตให้แต่ทุนจะสูงหน่อยนะ
อืม
แต่เราไม่ต้องแบกจำนวนเยอะมากเท่าเดิม เป็นจำนวนในปริมาณที่เรารับได้กับทุนที่เรามี
อืมอืม
ก็เลย ได้สั่งผลิต ตอนนั้น 10 ปีที่แล้ว Facebook นะก็เพิ่งมาถ่ายคลิปง่ายๆเลยใช้โทรศัพท์ตัดต่อเอง แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าเรามีฟังก์ชันแบบนี้แบบนี้นะ จากที่แบรนด์อื่นเขาจะเน้นแบบโพสต์กับนางแบบดังๆ ค่าตัวแพงๆ เป็นที่รู้จักไม่มีเราไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
เน้นที่ฟังก์ชันจริงๆ ให้เห็นว่าเขาสะพายใบนี้เขาใช้งานมันยังไงได้บ้าง เอาไปชั่งบนตาชั่งให้ดู
อืม
เบาแบบนี้ สายสะพายนิ่มสะพายนุ่มมากให้เห็นทุกอย่าง
อืม อืม
ที่เป็นฟังก์ชันของกระเป๋า ปรากฏว่าพอลงไป กลายเป็นว่าคนสนใจทักเข้ามา บอกสนใจเยอะมากทั้งที่ของยังผลิตไม่เสร็จเลยค่ะ แล้วพอแบบผลิตเสร็จแล้วพอลูกค้าส่งให้ลูกค้าปุ๊บเนี่ยเขาก็มี feedback ที่ดีกลับมาแล้วก็ค่อยๆผลิตรุ่นใหม่ออกมา
อืม
แล้วก็ขยายทีมค่ะ จนเรามีดีไซเนอร์มีทีมที่สามารถสร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบของเราจนถึงทุกวันนี้
โอ้โหกี่ปีแล้ว hadara
10 ปีแล้วค่ะ
ผมทราบมาว่าลูกค้าไม่ได้เหนียวแน่นอย่างเดียวแต่ลูกค้าซื้อซ้ำ retention เยอะมากผมถามได้ไหมสูงสุดเนี่ยหนึ่งคนที่คุณนิ้งเคยทราบมาเนี่ยซื้อกี่ใบ
360 ใบค่ะ คนเดียว <laughs> แล้ว
หนึ่งปีสะพายไม่ซ้ำวัน
คือ ไม่ซ้ำแต่อันนี้เป็นลูกค้าท่านนี้ก็อยู่กับเรามานานนะคะ
ไม่ซ้ำใบ อ่าเข้าใจ
ก็หลายปีจริงๆ ถ้าตามฐานข้อมูลของแบรนด์คือลูกค้าที่มีกระเป๋าเราเกิน100ใบเนี่ยมีเกิน300คนหลักพันคนที่มีกระเป๋าเราเกิน50ใบ
เฮ้ยผมว่าอันนี้ว้าวมากเลยนะ
ซึ่ง เขาบอกว่าเขาหาของเราแบบที่อื่นไม่ได้
ตอบโจทย์เขาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาซื้อกระเป๋าใบละเป็นแสน
อ๋อ
ตั้งแต่เขาได้รู้จัก hadara เขาก็ไม่ได้กลับไปถือกระเป๋าใบละเป็นแสนของเขาอีกเลยสมัยก่อนเขาสะพายแบรนด์เนมไปอย่างเงี้ย ครึ่งวันแบบมันเริ่มเป็นภาระแล้วแต่กระเป๋านี้จะไม่เป็นภาระให้กับเขาเลยค่ะเขารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตได้สนุกมากขึ้น แล้วสิ่งที่นิ้งรู้สึกว่านิ้ง ภูมิใจที่สุดตั้งแต่ทำแบรนด์มา หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเชยก็ได้หรือว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนคอรหาในช่วงแรกที่ทำก็คือเป็นกระเป๋าผู้ป่วยเหรอซึ่งตอนแรกนิ้งรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ discourage ให้เราอะไปต่อ
อืม
เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำแบบของเชยหรือเปล่าเพราะอะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสุขภาพอะ มันจะมีความแบบเอ๊ะอยู่ในตัวแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยในสมัยก่อนนะคะสมัยนี้เทรนด์สุขภาพเริ่มมาแล้ว
อืม อืม
แต่ว่า พอถึงจุดที่นิ้งเริ่ม มีผู้ป่วยจริงๆมาใช้เนี่ย แล้วเขาคอมเมนต์กลับมาว่าเหมือนเขาขอบคุณที่เราสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมา
อืม
เพราะว่ามันทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริงๆอย่างเช่นลูกค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง ลามไปที่กระดูก นะคะแล้วเขาก็มีปัญหาคือเขายืนนานๆไม่ได้ เพราะว่ากระเป๋า เขามันหนักทำให้เขาปวดทั้งตัวเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาขอบคุณมากที่นิ้งผลิตกระเป๋านี้ออกมาเพราะมันทำให้เขาอะสะพายกระเป๋าพกของจำเป็นโดยที่เขาหิ้วเองได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องนั่งวีลแชร์หรือว่ารบกวนแบบพยาบาลคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีลูกค้าหลายท่านมากๆที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆมาขอบคุณเราว่าขอบคุณที่สร้างแบรนด์นี้มา
อืม อืม fulfill เลยไหม
ใช่ fulfill แบบว่าแบบ มันคือสิ่งนี้แหละที่เราต้องการ
เนาะ เหมือนวันนี้ทีมงานมีตัวอย่างกระเป๋ามาให้ผมดูด้วยใช่ไหมครับว่าไอ้คำว่าแฟชั่นฟังก์ชันเนี่ยมันยังไง นี่ เฮ้ยเห็นบอกอันนึงเรื่องหนึ่งตอนแรกๆทำเนี่ยไม่กล้าเอาชื่อแบรนด์อยู่ข้างหน้าหรอ
จริงค่ะ
ทำไมอ่ะ
เราอาจจะดูถูกตัวเองเนาะแล้วก็ดูถูกแบรนด์ตัวเองในช่วงแรกๆด้วยเพราะว่าเรา fail มาเยอะมากนะคะ
อืม
เราเป็นคนใช้แบรนด์มาตลอดแต่ตอนนี้แบรนด์มันทำร้ายเราเราไม่อยากให้ลูกค้าติดแบรนด์ลูกค้าที่จะใช้ hadara อยากให้เขาใช้ที่ตัวกระเป๋าจริงๆเราก็เลยใส่โลโก้ไว้ด้านในแต่ให้เขาตัดสินใจซื้อจากด้านนอกและฟังก์ชันที่เรานำเสนอมากกว่าแบรนด์
อื ม อืม
ซึ่งมัน work จริงเพราะว่ามันถึงจุดที่แบรนด์เราโตไปได้ระดับหนึ่งจนมีฐานลูกค้ามีแต่คนถามว่าเขาใช้กระเป๋าอะไรดูดีมากเลยดูฟังก์ชันดีมากเลย
อ๋อ
อยากเริ่มรู้จักแบรนด์เราจากที่ตอนแรกเราดูถูกแบรนด์ตัวเองว่าไม่น่าจะมีใครอยากจำแบรนด์เราหรอก
กลายเป็น marketing อีกอย่างหนึ่งเลยนะทำให้คนแบบตามหาว่า
ใช่ค่ะ
ไอโลโก้มันอยู่ตรงไหน
มันคือยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไร
ก็เลยเริ่มมีการนำเสนอโลโก้ของเราว่าเราคือแบรนด์ hadara นะ
ความสวยงามนี่ผู้หญิงก็จะชอบ
เรียบๆเนื้อผ้าก็เราจะเน้นหลักๆที่
นี่เรียบเรียบเรียบง่าย
signature ของเราคือจะเป็นผ้า deluxe nylon เป็นไนลอนทั้งใบค่ะ
อ่า ก็คือมันจะเบาถูกไหมฮะ
มันจะเบา
แล้วก็ตรงสายสะพายตรงนี้มันก็จะมีความแบบ
หนานุ่ม
นิ่ มๆนุ่ม
จะบุฟองน้ำหนา5มิลลิเมตรและมีความกว้าง ในแบบที่ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีไม่กดทับบ่าไม่ทำให้กล้ามเนื้อไหล่แดงจริงๆกระเป๋าที่ดีต่อสุขภาพจริงๆก็คือเป้แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้หญิงเราบางคนก็เป้ไม่ได้ตอบโจทย์
ไม่ค่อยเป้
การใช้งานในทุกวันเราก็เลยเน้นว่าสายสะพายเราเนี่ยจะต้องหนาเท่าเป้
โอ
ถ้าลองจับดูจะรู้สึกเลยว่าความกว้างและความหนามันอะเท่าสายเป้ที่หลายๆคนสะพายปกติ
้ ใช่ใช่อันนี้
นะคะ คือกระเป๋า Hadara ก็จะมี2สายให้ค่ะปรับสั้นยาว ใบนี้จริงๆยูนิเซ็กซ์ได้ค่ะมีสีดำอะไรอย่างนี้
ผมว่าผมก็ได้นะเนี่ย
แล้วก็ช่อง
แต่ว่าผมชอบที่คุณนิ้งบอกว่ามันฟังก์ชันคุณผู้ชมดู
ค่ะ ช่องประจำที่ต้องมีก็คือช่องใส่ลิปสติกช่องใส่ปากกาช่องล้วงอเนกประสงค์ช่องใส่บัตรเราได้ feedback จากลูกค้าหลายคนว่าไปสเปนไปยุโรปชอบโดนล้วงกระเป๋า
โอ
นะคะเราก็
้
built-in กระเป๋าสตางค์เข้าไปในกระเป๋าหลายๆรุ่นเลยค่ะก็คือลูกค้ามีช่องใส่บัตรใส่แบงค์ใส่ใบเสร็จเรียบร้อยในกระเป๋าเลย
อะไรตอบโจทย์ลูกค้าของเรามากที่สุด ในคุณภาพของกระเป๋าเรา
น้ำหนักกับช่องค่ะ
น้ำหนักกับช่อง
ถ้ามันไม่ต่างจริงอย่างที่บอกลูกค้าไม่ซื้อ
ครับ
เขาสะพายกระเป๋าเราแล้วเขาจะติดใจในความเบาอย่างกระเป๋าแฟชั่นทั่วไปสตาร์ทที่ประมาณ 600-700 กรัม Hadara เบาที่สุดในไซส์นี้สตาร์ทที่ประมาณ 200-300 กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นต้นทุน น้ำหนักที่เบาให้กับลูกค้าเหมือนที่ลูกค้าหลายๆคนที่พอได้เปิดใจลองใช้กระเป๋าเราอะค่ะเขาจะรู้สึกเลยว่า ชีวิตฉันเนี่ย มีความสุขมากเลยอะ
และที่สำคัญซื้อไป360ใบ กับความพยายามตลอด10กว่าปีที่เราทำมาทั้งหกล้มคลุกคลาน จนมาเจอสิ่งที่เราเนี่ยแหละสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าแต่เราได้สร้างคุณค่าให้กับมัน คุณพ่อว่ายังไงบ้าง กับความสำเร็จของลูกสาวทั้งสองคน
อ๋อเขาก็ดีใจ ที่เราเลี้ยงตัวเองได้ด้วยแล้วก็เหมือนช่วย support ที่บ้านได้ด้วย ค่ะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบด้วย
แล้วเราล่ะรู้สึกยังไงกับ ตัวเราเองวันนี้ที่ วันนี้โอ้โหได้มานั่งแชร์ lifelesson ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทางหน้าจอช่องวัน31กับความสำเร็จที่เราสร้างกันมากับพี่สาวของเรา
ถ้า เป็น lesson ที่ได้จากสมัยก่อนนะคะก็คือ ถ้าคิดจะทำธุรกิจตอนแรกเนี่ยอย่าตามคนอื่น แค่เพราะเงินแต่ว่าเราควรจะมาโฟกัสก่อนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันต่างยังไง มันคือสิ่งที่เรามี passion จริงๆกับมันไหมที่เขาพูดกันเรื่อง passion passion นิ้งว่ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องดูเรื่อง passion ค่ะเพราะว่า ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบจริงอ่ะ มันไม่ใช่หมด passion นะเราไม่มี passion กับมันตั้งแต่แรกด้วยซ้ำถ้าอะไรที่เรา give up กับมันง่ายมากแต่ถ้าอะไรที่เรามี passion อ่ะไฟมันมาต่อค่ะ มันจะหาทางออกของมันให้ได้แหละ ตราบใดที่เราบริหารจัดการทุนดีๆ นะคะนิ้งไม่ได้เป็นคนที่ล้มบนฟูกที่มีทุน แบบ unlimit แบบฉัน fail ได้เรื่อยๆมันไม่ใช่หลายๆคนอาจจะมองว่าเอาก็บ้านมีตังค์นี่ก็ล้มไปสิ10 ล้านรอบไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าแบรนด์กระเป๋านี้ไม่ work นิ้งไม่มีเงินละค่ะถ้าเราเห็นว่ามันไม่ work เราต้อง cut loss อย่าดันทุรังทำมันต่ออย่างเช่นนิ้งคิดว่าโอ้ยยังไงชีวิตนี้ฉันก็ต้องดันธุรกิจที่บ้านขึ้นมาต้องลุยกับเฟอร์นิเจอร์ต้องทำให้มัน work เนี่ย โดยที่ไม่ได้สนใจ passion หรือสนใจทุนตัวเองอะป่านนี้นิ้งคงล่มจมไปแล้ว สุดท้ายคงไม่ได้ช่วยใครอะ <laughs> ก็คง
พากัน
กลับไปทำงานข้างนอกแล้วก็ธุรกิจที่บ้านก็คงยังอยู่กับ โอดีมาเดิม
คน เพราะคุณนิ้งเล่ามาทั้งหมดไอ้ 4-5 ธุรกิจแรกเนี่ย ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยวันนี้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันคือคนที่ passion ในกระเป๋า
ใช่ค่ะ
นะครับหาจุดต่างกับมันแล้วมันจะเกิดธุรกิจที่ยอดเยี่ยมแบบ hadara วันนี้
ใช่ค่ะ เปิดเลยค่ะ
เปิดเลยฮะ
ปึ๊บเกลียด
ให้คุณนิ้งแชร์ประสบการณ์หรือ lesson เกี่ยวกับอารมณ์เกลียด
โกรธกับเกลียดเหมือนมันจะมาพร้อมๆกัน มีคนมาก๊อปคอนเซปต์นะคะแต่ตอนนั้นน่ะ สิ่งที่ เรา feedback กับตัวเองอ่ะก็คืออุ๊ยทำไมเขาก๊อปเราอ่ะมันมีจุดหนึ่งที่นิ้งมีคู่แข่งอะนะคะที่ คอนเซปต์ใกล้กันมากเลยแต่เราทำมาก่อนนะคะแต่ว่าเขาตามมาทีหลังเราอุตส่าห์มาเจอ Blue Ocean แล้วอะทำไมเขาต้องมาก๊อปเราด้วย เราก็เลยไม่ได้แหละ งั้นเราต้องนำหน้าเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง นะคะ
เปลี่ยนความโกรธความเกลียดนั้น
เป็นแรงผลักดันหลายๆคนถามว่าทำไม hadara ต้องออกรุ่นใหม่อาทิตย์ละ2รุ่น เพื่อที่เราจะได้นำหน้าคู่แข่งให้เขาตามเราไม่ทัน เขาอาจจะตามคอนเซปต์เราได้แต่เขาน่าจะตามแบบเราไม่ทัน นะคะ เราต้อง move เร็วกว่าคู่แข่ง เพื่อที่เราจะได้อยู่รอดได้ เราต้องนำเสนอสิ่ง ใหม่ๆให้ลูกค้าได้มากกว่าเขา ค่ะเหมือนเรียกว่าทุกวันนี้นิ้งมี ทุกวันนี้ได้ก็เพราะ เขาก็ได้ <laughs> อาจจะเกิดจากความเกลียดและโกรธนี้
ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมเมื่อเราเป็นผู้นำอ่ะ มันจะมีผู้ตามเสมอ
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่มันจะทำให้เรายังคงเป็นผู้นำอยู่ นั่นคือ mindset ของคุณนิ้งก็คือเร่งสปีดให้เขาตามเราไม่ทัน
นี่แหละครับ LifeLesson ของผู้หญิงที่ไม่หยุดสู้และสู้ไม่หยุดจนวันนี้เธอได้ตอบแทนและช่วยเหลือธุรกิจของคุณพ่อได้อย่างที่ตั้งใจบทเรียนที่โตโต้ได้เรียนรู้จากการลงมือทำของคุณนิ้งธนาพรก็คือทุกครั้งที่เราล้มเหลวเราจะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นความสำเร็จจะมีไว้รอคนที่ไม่ล้มเลิกไปเสียก่อน ทำในสิ่งที่รักแล้วเราจะอดทนกับความผิดหวังได้นานจนเดินทางไปถึงความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้นะครับ